กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอัปเดตกิจกรรมสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ยุครุ่งโรจน์ของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับสัปดาห์ที่ 3 ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็มีนักเตะตัวไหนเข้ากันมาบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมสัปดาห์ที่3นะครับยุครุ่งโรจน์นะครับของ บาเยิร์นมิวนิคนะครับได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของกล่องยุครุ่งโรจน์นะครับก็จะเป็นฟิลิปลามเป็นตำแหน่ง RB นะครับสำหรับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครจะเติม FC Point ก็ได้เช่นกันนะครับโดยรวมแล้วนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับฟิลิปลามนะครับบอกเลยว่า ก็เก่งนะครับเพราะว่าเป็นการ์ด signature ก่อนอื่นเลยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการ์ด signature ตอนนี้โกงทุกตำแหน่งเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นในส่วนของโหมด ผู้จัดการทีมนะน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามันโกงแบบไหนนะครับ หรือใครที่แบบว่ามีคำถามอะไรครับลองคอมเมนต์ดูนะครับว่ามันโกงแบบไหนนะครับหรือใครที่เจอมาลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับว่าการ์ด signature เนี่ยคือเจอมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมบอกเลยว่าโกงทุกตำแหน่งจริงๆนะครับสำหรับการ์ด signature แต่ว่าในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคนะสำหรับฟิลิปลามนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมนะครับก็ร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่กำลังหาลิงก์อยู่นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราเข้าไปที่กิจกรรมนะครับยุครุ่งโรจน์กันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับตรงนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับเป็นการเล่นเกม skill นะครับนี่ครับแล้วก็รับโทเค็นนะครับวันละ100นะครับในส่วนของตรงนี้ครับก็จะเป็นแมตช์นะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขนะครับในการทำก็จะได้รับทั้งหมด400โทเค็นนะครับเวลาก็ระบุเหมือนเดิม ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้คือไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของของรางวัลนะครับใครที่เก็บโทเค็นสะสมไว้เยอะๆครับสามารถกดแลกได้เลยนะครับก็จะมีแต้มเพิ่มแรงนะครับ เพชรแดงแล้วก็เงินแล้วก็แต้มเพิ่มแรงแล้วก็เพชรแดงแล้วก็เป็นการนักเตะแล้วก็เป็นชุดนะ ชุดของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมถือว่าสวยเลยนะครับชื่นชอบเลยนะครับแล้วก็เป็น แต้มชิ้นส่วนนะครับ60เนาะตรงนี้คือได้รับของรางวัลกันแบบง่ายๆแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของแกลเลอรี่นะครับในส่วนของหน้านี้จะต้องใช้แต้มชิ้นส่วนในการแลกการ์ดนักเตะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ การตั้งเตะที่มีเข้ามานะครับก็จะมีลูซิโอนะครับโอลิเวอร์คานนะครับแล้วก็เป็นชวายสไตเกอร์นะครับแล้วก็เป็นฟองลิเบอรี่นะครับแล้วก็เป็นลิซาลาซูแฮร์รี่เคนนะครับคิมมิดนะก็ บอกเลยนะครับสำหรับผมนะลูซิโอเนี่ยเราเพิ่งจะได้ใช้แล้วก็เพิ่งจะเอาเข้ามาอยู่ในทีมนะแล้วก็ชวายสไตเกอร์ก็เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่านักเตะที่จะมาในกิจที่แล้วพอกิจใหม่เพิ่งจะมีเข้ามาเนี่ยมันก็เอาตัวซ้ำเข้ามาเพียงแค่เพิ่ม OVR แล้วก็ค่าพลังส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าแทบจะตามไม่ทันเหมือนกันนะสำหรับลูซิโอนะครับ 1,500 ชิ้นส่วนเนี่ย ถือว่า เยอะนะครับเยอะมากแต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับโดยรวมแล้วครับเป็นกองหลังที่ดีมากๆเลยนะสำหรับลูซิโอนะครับร่างนี้นะครับนะ OVR 115 มีใครเปิดได้แล้วบ้างครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับต่อไปครับโอลิเวอร์คานนะครับ 1,250 ชิ้นส่วนนะครับส่วนตัวแล้วก็สำหรับผมนะโอลิเวอร์คาน ถ้าดูจากภาพรวมร่างเก่านะครับที่เป็นกิจกัปตันนะครับ ร่างนั้นถือว่าไม่ค่อยเซฟเท่าไหร่นะแต่โดยรวมแล้วการคุมตำแหน่งของเขาเนี่ยคือดีมากนะครับ ส่วนสูงเนี่ย188นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปดูค่าพลังของการ์ด signature นะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ แล้วก็เป็นชวายสไตเกอร์นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเก่งครบเครื่องนะครับเกมบุกเกมรับเนาะ คุณสมบัติเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับร่างเก่านะไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ OVR 115 1,000 ชิ้นส่วนนะครับบอกเลยว่า เราเพิ่งแลกมากิจที่แล้วครับกิจนี้เสือกมาตัวซ้ำอีกนะ ต่อไปครับ ฟองลิเบอรี่นะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเก่งครบเครื่องนะครับคม ผิวคล่องแคล่ว แต่ก็อาจจะเสียในส่วนของเรื่องรูปร่างนะครับสภาพร่างกายนะครับอาจจะล้มง่ายนิดหน่อยนะครับ 1,250 ชิ้นส่วนนะครับแล้วก็เป็นลิซาลาซูนะครับตัวนี้ก็ตำแหน่ง LB นะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะ 1,000 ชิ้นส่วน แฮร์รี่เคนนะครับเท้า 54 นะ ค่าพลังงานยังแค่ 4 ดาวเท่านั้นแล้วก็ถ้า skill เป็น 4 ดาวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนเนาะ แต่เดิมทีอ่ะมันเป็นเท้าไซส์5กว่า5นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน buff เท้าไปทำไมครับเหลือ 54 เนาะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวไหนก็สามารถเก็บแต้มชิ้นส่วนแล้วก็มาแลกได้เลยนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ตาทีมนะครับ ในส่วนของเรื่องตาทีมนะครับนักเตะที่มีเข้ามานะครับในส่วนของ combo นะครับก็จะเป็นในส่วนของโอลิเวอร์คานนะครับ combo ที่จะต้องใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชวายสไตเกอร์นะครับนี่เลยนะครับที่เราต้องแลกเนาะแล้วก็เป็นโอลิเวอร์คานนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น ลูซิโอครับที่จะต้องมี OVR 115 นะครับสำหรับสัปดาห์ที่ 3 กิจของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ถือว่าใช้แต้มชิ้นส่วนเนี่ยเยอะมากๆเลยทั้งหมดน่าจะเท่าไหร่ 3,750 หรือเปล่านะครับเพราะว่าชวายสไตเกอร์ 1,000 นะครับแล้วก็เป็นโอลิเวอร์คานเนี่ย 1,250 ลูซิโอเนี่ย 1,500 นะครับก็น่าจะประมาณ 3,750 ชิ้นส่วนนะครับถึงจะได้เป็นโอลิเวอร์คานร่างการ์ด signature นะครับส่วนสูงเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่ buff ให้มาก็คือเท้าไซส์5กว่า5นะครับแล้วก็เป็นค่าพลังการพุ่งตัวการคุมตำแหน่งครับการรับบอลการตอบสนองครับแล้วก็การเตะสภาพร่างกายคือ buff ทุกอย่างเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องคุณสมบัตินะครับก็จะมีความเป็นผู้นำครับส่งลูกไกลเน้นต่อยบอลแล้วก็ขว้างประตูจากที่ไกลครับแล้วก็จะเป็นตัวต่อตัวนะครับตรงนี้จะเป็นการออกมาตัดบอลนะครับถือว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับแต่ส่วนตัวแล้วนะครับการ์ด signature เนี่ยคือมันโกงทุกตำแหน่งเลยนะครับนะตอนนี้ก็ถือว่า ผมคิดว่าน่าจะ safe ดีนะครับเนื่องจากได้ AI ในการช่วย ส่วนใครที่ได้ไปแล้วครับลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับโอลิเวอร์คานไม่ว่าจะเป็นHead to Head นะครับ VSA นะครับหรือว่าจะเป็นโหมดผู้จัดการทีมโหมดผู้จัดการทีมครับผมได้เจอมาแล้วนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าพอๆกับตัวอื่นนะครับไม่ได้แตกต่างมากนะแต่ว่าก็มีโอกาสโดนเหมือนกันนะครับนะสำหรับโอลิเวอร์คานร่างนี้นะครับ แต่ผมอยากรู้ว่า Head to Head กับ VSA เนี่ยจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการทำ combo เนี่ยถือว่ายากมากๆเลยนะครับเพราะว่าแต้มชิ้นส่วนที่ต้องใช้นี่คือเยอะมากๆนะครับก็อาจจะเป็นพวกสายสุลต่านนะครับที่จะได้นะครับผมโอเคนะครับนะสำหรับ combo ต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเรื่องราวของชาตินะครับตรงนี้ก็มีอัปเดตเหมือนกันนะครับก็จะเป็นนักเตะของเนเธอร์แลนด์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของเรื่องคำถามนะครับก็จะตอบข้อ B นะครับแล้วก็จะมีแมตช์เนาะตรงนี้ก็จะมีเพชรนะครับแล้วก็รางวัลนะถือว่าแจกเยอะพอสมควรเลยนะแต้มเพิ่ม rank 500นะในการเล่น1แมตช์ต่อไปนะครับเล่น3แมตช์ก็จะได้เป็นแต้มชิ้นส่วน300ชิ้นส่วนนะครับแล้วก็7แมตช์ครับจะได้เป็นโลโก้เนเธอร์แลนด์นะครับผมในส่วนของแกลเลอรี่นะครับแกลเลอรี่นักเตะที่มีเข้ามานะครับก็จะเป็นรายการนะครับ CDM OVR 115 1,000 ชิ้นส่วนนะตัวนี้ถือว่าน่าใช้นะครับ CDM เนาะแล้วก็เป็นชไนเดอร์นะครับเวสลีย์ชไนเดอร์นะครับผม กองกลาง CM ครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับร่างนี้เนาะเก่งครบเครื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นคูมันนะครับสำหรับตัวนี้ OVR 115 ถือว่าน่าใช้นะครับแล้วก็เป็นเฟอร์จิลฟันไดนะครับ 1,200 ชิ้นส่วนนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่า ผมคิดว่าคูมันก็โอเคแล้วแหละนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังเก็บแต้มชิ้นส่วนสะสมไว้นะครับก็สามารถมาเปิดได้นะครับมาแลกได้นะครับผมแต่โดยรวมแล้วถ้าเกิดว่าผมจะเสริมกองหลังเนี่ยผมน่าจะแลกเป็นคูมันนะครับโอเคนะครับนะสำหรับเรื่องราวของชาตินะครับเป็นนักเตะของเนเธอร์แลนด์ครับก็รอดูต่อไปว่าทีมชาติอะไรครับจะเข้ามานะครับแต่ผมคิดว่า ความน่าจะเป็นนะทีมชาติต่อไปอาจจะเป็นอาร์เจนตินาก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคนะครับนะสำหรับเรื่องราวของชาติก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับมาดูที่ร้านค้านะครับสำหรับร้านค้านะครับที่มีอัปเดตเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของ Highlight Black Friday ครับตรงนี้อัปเดตนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นสัปดาห์ของ Bayern Munich นะครับ ตรงนี้นะครับนะก็จะมีในส่วนของโลธามัตติอุสครับตำแหน่ง CDM OVR 115 ครับก็จะมาในส่วนของ Black Friday นะครับก็จะเป็นการนักเตะที่การันตีครับมีเอโต้ยูเซบิโอครับแล้วก็มีการนักเตะ signature ก็จะเป็นโลธามัตติอุสแล้วก็เป็นสตัมนะครับแล้วก็เป็นมาราโดน่านะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เรามาเปิดกันนะครับก็จะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับเปิดแล้วเปิดอีกเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้นะครับก็ สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวจะมาเติมเปิดอีกนะครับก็จะเป็นแพ็ค Black Friday นี่แหละเพื่อที่จะตามโลธามาติอุสนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ของบาเยิร์นมิวนิคครับผมตั้งใจว่าอยากจะได้โลธามาติอุสนะครับผมจะเอาไปยืนแทนลูกุลิตนะครับ เพราะว่าจะเอาไปดันในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมเพราะว่าหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าลูกุลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะรั่วนะครับผมก็เลยอยากได้เป็นโลธามาติอุสนะครับ แล้วก็ combo อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด แพ็ค Black Friday นะครับเนี่ยตรงนี้เนาะที่มันมีอัปเดต 2,000 FC Point ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้กับพี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับวันพรุ่งนี้รอรับชมกันได้เลยนะครับ ใน2ตาทีมนะครับตรงนี้เนาะ ที่เราได้ทำเกือบจะครบแล้วนะครับเนี่ยก็จะเป็น ลาอูนนะครับแล้วก็เหลือเดวิดแบ็คแฮมแล้วก็เป็น คาซิยัส115ครับตรงนี้เนาะผมอยากจะแลกเป็นลาอูนนะครับเพื่อที่จะเอาไปยืน RW แทน โรนัลดินโญ่นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเจอมาในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับ โน1นะครับผมให้เป็นลาอูนณตอนนี้อันดับ2ผมให้เป็นเฟอร์โรตอเรสอันดับที่3ผมให้เป็นโรนโด R9 ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดอันดับกองหน้า top ณตอนนี้เลยนะครับเท่าที่ผมเจอมาในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงครับตอนนี้โหมดผู้จัดการทีมครับเราได้ขึ้นมาถึง40ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถือว่าเก็บประสบการณ์มาได้ค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ผมจะสรุปได้ประมาณนี้นะครับ คือสิ่งที่ต้องใช้นะครับคือ OVR ทีมครับ ตราทีม แล้วก็เป็น combo ต่างๆ ค่าพลังต่างๆนะครับ ในส่วนของการนักเตะเนี่ยอาจจะเหมือนกันครับ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ OVR ทีมครับ ตาทีม แล้วก็เป็น combo การนักเตะที่เราเลือกใช้ครับ ผมแนะนำว่าอยากจะให้ทุกคนเลือกใช้การนักเตะที่เป็น combo นะครับ มันจะช่วยต่อกรกับการนักเตะที่เป็น การ์ด signature ได้พอสมควรนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำประมาณนี้นะสำหรับใครที่จะดันในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับ ในส่วนของเรื่องเทคนิคต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขออนุญาต เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถึง 50 ดาวเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแล้วก็สรุปแล้วก็แนะนำกันอีกทีนะครับ ใครที่รออยู่ก็รอรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นต่อเวลาพิเศษนะครับ ในส่วนของเสาะหาดาวเด่นนะครับ ตรงนี้ก็มีอัปเดตก็จะเป็นในส่วนของสัปดาห์ของเรอัลมาดริดนะครับ ตรงนี้เนาะ สำหรับเมื่อเช้าครับที่เราเปิดไปนะครับ แต้มทั้งหมด 35,000 นะครับ ตอนนี้เหลือแต้มแค่ 11,900 นะครับ บอกเลยว่าเท่าที่ผมเจอมาคือเจอสูงสุดแค่ OVR 112 เท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถรีได้ OVR 113 114 แล้วก็ 115 สักครั้งหนึ่งเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็รอดูนะครับว่าวันพรุ่งนี้เราจะสามารถรีได้ OVR 113 114 115 หรือเปล่านะครับ รอติดตามรอรับชมได้นะครับสำหรับเสาะหาดาวเด่นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ รอดูนะครับ วันพรุ่งนี้เราจะมาเติม FC Point เปิดแพ็ค Black Friday กันนะครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์ฝากกันกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ครับ ใครที่ดวงดีครับ คอมเมนต์บอกมาหน่อยครับ ได้ตัวไหนกันบ้างครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากครับ